ขอยืมก่อนละกัน
อะไรอ่ะ ว้าย
ไม่ออกว่ะ อ้าว
เฮ้ย นี่ ฉันพูดดูฉันมีชุดดรัมเมเยอร์ด้วยนะ
อุ้ยสวยอ่ะ
สวยป้านี่นี่ดูดูดู
เออสวยสวย เฮ้ยฉันชอบสีนี้อ่ะ
เออสวยใช่ไหม ดูดี
เฮ้ยใหม่เราขอดูหน่อยสิแล้วไม่เห็นชุดเชียร์ลีดเดอร์เลย
ดูดีมินี่ด้วย แล้วก็อย่าลืมมาช่วยเราแต่งหน้าล่ะเพราะเธอเนี่ยแต่งหน้าสวยมากเลย
ได้เลยไม่มีปัญหา
<laughs> ทำไมใหม่จังถึงได้เป็นเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวเราขอฝากชุดแป๊บนึงนะเราขอไปเข้าห้องน้ำก่อน
โอ้เราก็ปวดท้องอ่ะ
ไปไปไปด้วยกันไป
ไปด้วย รอนี่นะ โอเค เออเออเดี๋ยวมา
มันก็จะงงในความตะลึงความสวย ไม่มีมา
ขอดูก่อนละกันว่าชุดเชียร์ลีดเดอร์มันเป็นยังไง
ดักนู่นดักนี่เลย
โอ้ สวยจังเลย เฮ้ย เราใส่ได้นี่นา อยากลองไปใส่บ้างจัง
ชมพู่เสร็จหรือยัง โอ๊ยตามไปได้ละ
เจ็บท้องอ่ะ
เฮ้ย เดี๋ยว ดูดิวุ้นมันทำอะไรอ่ะ
เออมันทำอะไรของมันวะ
เออมันทำอะไรกับชุดเราเนี่ย
อ๋อมันคงลองใส่มั้ง
เฮ้ยชมพู่แต่เราไม่ใช่ให้ลองนะ
ก็แกไม่ได้บอกนี่มันก็คงไม่รู้หรอกมั้ง
แต่มันก็ไม่มีสิทธิ์มาใส่ของเรา
โอ้มันคงคิดว่ามันสวยอ่ะ โอ้ยนั่ง
เดี๋ยวเรานั่งดูก่อน
โอ้นั่งดูตรงนี้แหละโอ้ยยืนนานเมื่อยก็เมื่อย
เอามาเอามา
เฮ้ยดูนั่นดิทำอะไรของมันอ่ะ
เออมันใส่กระโปรงแล้วอ่ะชมพู่
โอ้ใจเย็นรอดูมันก่อนมันจะทำอะไรต่อ ดูมันดิเสื้อก็ไม่ถอดกางเกงก็ไม่ถอดมันจะทำอะไรของมันวะ
โอ้ฉันจะรอดูมันตรงนี้แหละถ้ามันใส่ของฉันขาดน้ำโดนดีแน่
โอ้ยอะไรเนี่ย
ก็ผ่านตัวเมื่อกี้กระโถ
เฮ้ย รีบใส่ดีกว่าเดี๋ยวใหม่กับชมพู่จะออกมาแล้ว หู ใส่ได้พอดีเลย ขอยืมก่อนละกัน
เฮ้ยชมพู่มาของฉันไปแล้ว
โอ้ยมันไปไหนของมันวะ
โอ้นั่นดีรีบไปตามเหอะดูมันดิมันทิ้งไว้แต่ถุงอ่ะ
เดี๋ยวมันก็กลับมาเลยมั้ง
มันกลับมาอะไรเนี่ย
โอ้งั้นเราก็ไปดูกันโอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ย
ปะ
ไป
พูดทำไรอ่ะว้าย
เฮ้ย เราได้ยินเสียงใหม่กับชมพู่ว่า มันจะรู้แน่ๆเลยว่าเราเอาเสื้อผ้ามา สาธุอย่าให้เห็นเด้อ ยืมใส่แป๊บเดียวเอง แค่แป๊บเดียว
หายไปไหนวะ หายไปไหนแล้ววะ มันอยู่ไหนอะ ดอกอะไรวะ
ดอกแปลก
อุ้ย ดอกอะไรวะ มีขนด้วย ไม่ไม่ดอกอะไรก็ไม่รู้อ่ะ มันมีเหมือนเป็นหมวกด้วยอ่ะ
โอ้ยอย่าเจอเรานะ
ออกวะ อ้าว อ้าว
เฮ้ย วุ้น
ทำอะไรของเธอเนี่ย
เออ คือเราจะกลับบ้านน่ะ
กลับบ้านสภาพนี้เนี่ยนะ
กลับบ้านสภาพเนี้ยเนี่ยนะ
เออ เราก็สภาพนี้ตั้งแต่เช้าแล้วนะ
เธออย่ามาโกหกนี่มันชุดเชียร์ลีดเดอร์เรานะ
ใช่ร้อนก็ร้อนเนี่ย เธอแอบเอาชุดใหม่ไปใส่ทำไมเลิกโกหกได้แล้วนะ
ใช่
เออ เราแค่ยืมเราไม่ได้เอาไปไหนนะ
ยืมแล้วทำไมไม่บอก ถอดออกมา ถอดออกมา
ใช่ เธอถอดออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ถอดออกมาเลย
ถอดออกมา
ถอดออกมา
เออ เดี๋ยวเราถอดให้นะ ฉันขอโทษนะใหม่จัง
เออเออเออเราเอาภัยให้
โอเค เดี๋ยวเรารีบถอดให้นะ
อืม ถอดมาเลย
ถอดเลยถอดเลย
ถอดคืนพวกเธอแล้ว เราขอโทษนะ
โอ้เธอขอโทษเรารอบที่ร้านเป็ดแล้วนะเธอก็เอาไปเก็บไว้สักที
เออพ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 อ ใจเย็นใจเย็น
เธอเดี๋ยวเธอก็เอาไปเก็บไว้สักที
สำหรับคลิปนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะ แล้วคลิปนี้ก็เป็นแค่ละครสอนใจค่ะ ขอให้น้องๆทุกคนมีสตินะคะ ห้ามขโมยของผู้อื่น การขโมยเป็นสิ่งที่ไม่ดี สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะทุกคน